นะครับ หรือว่าเลยแต่ซี่โครงกระบือนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับ และแต่กำลังศรัทธา
มีอะไรมั่ง
มันคืออะไรไม่รู้ผมไม่เคยใช้เลยเนี่ย
เช่นกัน นะครับ หรือว่าบริจาคโลงศพนะครับเราบริจาคเข้าไปเลยนะครับร่วมทำบุญใบละ
ปีชวดผมปีชวด มีซองอะไรไม่รู้ด้วยทุกคนดูดิ
หนึ่งพันสามร้อย บาท
นี่เขาไปเขียนชื่อนะ ผมก็เขียนเสร็จแล้วนะ ในใบนี้เลย
นะครับสำหรับพระไทโซเอียนะครับมีชื่อพระนามว่าขวยซีไต่เจียงกุ
ไปเดี๋ยวเราไปตามหากัน
นะครับท่านจะทำที่คุ้มครองดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมกราคมนะครับในวันที่
แก้ปีชงครับเดินเข้ามาหาผมเลยนะครับถือถาดแดงเดินเข้ามาเลยนะครับ
ยี่สิบห้ามกราคมนะครับ สิบสองนาฬิกา นะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่อยาก
นี่พี่แชมป์กำลังเข้าพิธีกรรมอยู่นะ
ร่วมน้อมส่งเสริมพระองค์ท่านนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญได้นะครับ
แก้ปีชง
แล้วก็ก็พระองค์ท่านจะเสด็จ
ถวายเสร็จระวางถาดลงนะครับ
นะครับ องค์สู่เฉินโจ
เราไปยืนตรงนั้น
มันวิธีเยอะมาก ผมเกือบลืมอะว่าต้องทำอะไรบ้าง เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ตามพี่เข้าไปผมลืมไปแล้วเนี่ย
ซึ่งดวงเราให้ท่านนะครับคุ้มครองจะเป็นการฝากดวงนะครับผมรายชื่อนะครับให้ท่านระบุชื่อ
นี่ครับเอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจนะผม
นามสกุลนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดของท่านไปด้วย
ไม่ใช่ นะ
นะครับ
เขาทำพิธีอะไรกัน
แก้ปีชง
แก้ปีชงให้ทำอะไร
ก็เนี่ยแบบคนจีนอ่ะ
แก้ทำไมไม่ได้ทำอะไร
จะได้แบบโชคดีไงแก้กันโชคร้าย
แล้วพี่แชมป์ไม่ได้อยู่ปีชงไม่เหรอพี่แชมป์อยู่ปีชวด
อยู่ ปีกุลเอ้ยปีชวด
เสี่ยวใจ เอียงซิว เทียงตุงปัดครั้งที่หนึ่ง เสี่ยวใจ เอียงซิว เทียงตุงปัดครั้งที่สอง เสี่ยวใจ เอียงซิวเทียงตุงปัดครั้งที่สาม
เรียบร้อยแล้วครับผม พิธีก็ประมาณนี้ฮะ ผมก็ ไม่ค่อยทันเหมือนกัน <laughs> ฟังไม่ทัน แล้วนี่ฮะ เราได้มาสองใบครับผมกลับบ้านมันน่าจะเป็นใบนำโชคสักอย่างนะครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ภาษาจีนทั้งอันเลยฮะ ก็บอกใบนี้ฮะให้เผาตอนวันที่สามเดือนกุมภาหกเจ็ด อ่าหุ่นปีหน้าๆเลย อันนี้พกตลอดฮะเขาบอกใบสีม่วงนี้ นี่ครับ
เหมือนยันน่ะเนาะ
ใช่ มันก็เป็นความเชื่อนะครับแบบสามารถไล่พวกอ่าพวกโชคร้ายสิ่งไม่ดีออกไปได้เนาะอันนี้แบบต้องดวงอะไรได้ เรียบร้อยครับ ปีหน้าโชคดีแน่นอนนะ